กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมตองนะครับ รายการ The Warrior Cast Gaming นะครับ โอ้ก็คลิปที่แล้วผมยังคิดชื่อรายการไม่ได้ วันนี้ผมคลิปนี้ผมก็เลย คิดออกมานะครับ ก็ได้อย่างที่ว่าไป คลิปที่แล้วเราสอนทำอะไรครับ เราสอนทำประตูเซเว่นกันนะครับ เนี่ยประตูบานเลื่อนแบบสองข้าง วันนี้เราก็จะมาทำคล้ายๆกันแต่ง่ายกว่ากันเยอะมากเลยครับ ก็คือ การทำประตูแสนน่ารักคิคุอโนเนะนะครับ ลองดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียม บล็อกเช่นเคยบล็อก ผมก็เอาอันเดิมแล้วกันนะครับ sticky piston แผ่นเหยียบ redstone torch ก่อนอื่นเราก็จะมา ตั้ง sticky piston กันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ลงไปตรงนี้ นี่ใส่ตรงนี้ ตั้ง แล้วก็ติดอันนี้ มันก็จะเลื่อนแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราวางแป้นเหยียบลงไป สองด้าน โอเค เราก็ แค่นี้ครับ ขุดแค่นี้ ให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ เราขุดลงไปแค่นี้ แล้วก็ต่อนี่นี่ นี่นี่นี่ แค่นี้มันก็จะสำเร็จผลนะครับ เราก็เหยียบมันก็เปิดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าวงจรนี้มันเล็ก และก็ง่ายดายสำหรับคนที่ ขี้เกียจทำอันใหญ่อย่างอันนี้นะครับ อันนี้นี่จะยุ่งยากสักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะมาปกปิด ร่องรอย โอเคนะครับ ปิดวงจรก็เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะสำหรับใครที่จะทำบ้านก็ปกปิดวงจรให้เนียบเนียนนะครับ มันจะได้สวยๆ นี่ครับเครื่องผลิตควัน ตอนนี้ควันไม่ออกเลยครับ เพราะว่าไฟมันค้างนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ นี่ควันก็จะออกมายกใหญ่เลยนะครับ เป็นงี้ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนลาก่อนครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บติชมกันด้วยนะครับ